สวัสดีค่ะพบกับไฮโลร่ำรวยเฮงนะคะตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยเพราะยุ่งมากเป็นงานล็อตใหญ่ของไต้หวันเกาหลีนะคะ ตัวนี้นะคะขึ้นคู่คุณตองขึ้น11นะคะ590 บาทนะคะร้านเราตรวจไม่เจอทุบไม่เจอนะคะ เป็นงานตาตื้นนะลูกค้าดูเลยค่ะ จะขายดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ทำไม่ทันเลย ก็งานนะคะ มือใหม่เขย่าได้ค่ะ เล่นได้ทั้งหน้าสีหน้าลายนะคะ สูงค่ะ สูงค่ะ คู่สองค่ะ คู่สี่ค่ะ คู่สามค่ะ คู่สองค่ะ คู่สี่ค่ะ คู่ห้านะคะ11นะคะ คู่สาม11ค่ะ11ค่ะ คู่สองค่ะ11ค่ะ คู่ห้าค่ะ ตองเอี่ยวค่ะ คู่ห้าค่ะ คู่สามค่ะ จะเห็นว่าคู่จะไปทุกหน้านะคะ ไม่ได้ออกหน้าเดิมซ้ำๆนะคะ11มาคู่มาตองมานะคะ ชุดนี้นะคะ ก็เป็นชุดคู่ตอง 11 นะคะ ตัวนี้ราคา 590 บาทนะคะ ก็ส่งฟรีเก็บปลายทางได้เลยนะคะ โทรสั่ง 0972815281 นะคะไฮโลร่ำรวยเฮงค่ะสวัสดีค่ะ